สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวสามบา
ก๋วยเตี๋ยวสามบาทครับ
ท
แน่
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ถูกที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ดีกว่า
ใช่
สามบาทอะพี่
อืม
อยากรู้จริงๆเลยว่าสามบาทนี้จะกินแล้วอิ่มเปล่า
ใช่รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูว่าสามบาทจริงไหมเนาะเป็นแค่ชื่อร้านหรือว่าราคาจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันไป
เออ อ่ะไปแอดแอดแอด action
ไปเลย
ไอ้ซี่กล้องเอาไปเร็ว
ครับตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับผม
ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาทนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาท
และถามมาหลายๆคนว่า เฮ้ยสามบาทจริงป่ะวะ นี่ไง
ใช่
สามบาท ตอนนี้ที่เราสั่งไปคือเราจะสั่งแค่สามบาทนะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นใหญ่
อืม
เส้นเล็กหมี่ขาว แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เส้นใหญ่ เส้นเล็กหมี่ขาว อย่างละห้ารวมทั้งหมดเป็นสามสิบชาม ทั้งหมด ใช่ <laughs> ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สามสิบเก้าสิบบาทดิ ไม่ใช่ชามละห้าบาท ชามเก้าสิบบาท
อ่าไม่ไม่ได้ตกใจราคาตกใจชาม กี่ชามนะ
สามสิบ
สามสิบชาม ก๋วยเตี๋ยวสามบาทสามสิบชาม
เออ
ถ้าเกิดเข้ามาชามแค่นี้ทำไง
เฮ้ยสามบาทเขาทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
นะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสามบาทเนี่ยจะถ้วยน้ำจิ้มหรือเปล่า
อ่าที่แรกนึกว่าเป็นแค่ชื่อร้านอ๋อราคานี้จริง
เออ ไม่ราคาจริงๆ ราคานี้จริงๆ ก็เลยแบบลองสั่งแค่สามบาท เพราะว่ามันจะมีเมนูอื่นอยู่นะคะ
ๆอืม
ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีพวกเป็นบะหมี่เหลืองเนาะบะหมี่เหลืองเนี่ยจะสิบบาท
อ่ามีเหลือง
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นข้าวซอย ข้าวซอยก็จะยี่สิบห้าบาท และถ้าเป็นใส่ถุงก็สิบบาทเหมือนกันทุกอย่างเลย
อืม
แล้วก็จะมีน้ำเป็นพวกแบบโอเลี้ยงกาแฟน้ำอัดลมน้ำเปล่าอะไรแบบนี้ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้
ใช่ฮะ
อืมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเรามาดูกันดีกว่าว่าก๋วยเตี๋ยวสามบาทถ้วยมันจะขนาดไหน จะกินอิ่มไหมสามสิบถ้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิรสชาติจะเป็นยังไง
เพราะว่ากองเรามีประมาณสองร้อยคน ก็สามสิบถ้วยยังไงก็ไม่พอแล้ว
อืม ตามนั้นครับครับผม ก๋วยเตี๋ยวสามบาทไปเลยใครชอบเส้นใหญ่เอาไป ผมเอาเส้นเล็ก
โอ้โห
ผมชอบเส้นเล็ก เอาจัดเรียงดิเธอ
ชอบชอบเล็กๆเหรอครับ ชอบเล็กๆเหรอครับ
ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ
อ้าวเหรอครับ เห็นว่าชอบเส้นเล็กก็นึกว่าเล็กๆซะเลย
แค่เส้นครับ ตอน
เอ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดอีกเหรอ
ตอนสั่งก็ไม่รู้สึกเยอะขนาดนี้
ทีหลังสั่งอ่ะดูด้วย
ดูของมึง
นะ ทีหลังสั่งอ่ะดูด้วย
ล่าสุดพ่วงกับถามมึงทำอะไรของมึง
ทีหลังสั่งอ่ะดูด้วย
โอ้โห
เอาไป
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้
ทำอะไรปรึกษากันด้วย สังเกตเลยว่าโต๊ะนี้ไม่มีช้อนเพราะเขาให้ยกซด
ยังอีกยังไม่หมด หมดยัง
อ๋อยังไม่มา <laughs> ตกใจหมด นี่คือความอลังการของก๋วยเตี๋ยว สาม บาท
สามสิบถ้วย
สามสิบถ้วย
หมดไหม
ไม่รู้
หมดไหมคิดว่าหมดไหม
<laughs> ไม่กล้าคิดเลย อันนี้น้ำใส นี่น้ำตก
อ่าน้ำใสน้ำตก
ภายในชามก็จะมีเส้น
เฮ้ย
มี กระเทียมเจียวใช่ไหม ใช่กระเทียมเจียวปะ มีหมู แล้วก็มี
อ่ะช้อน
มีผัก
โอ้ย
ผมขอชิมก่อน ชิมน้ำก่อน
ได้
ไม่ต้องปรุงแล้ว ซัดเลย
ขอพริกนิดนึง
นะครับ ไป
เฮ้ย คำเดียวเราไหว เดี๋ยวก่อนโกยก่อนโกยก่อน
อืม
โกยก่อนแป๊บนึง ขอโกยไว้แบบ ขอโกยก่อนแป๊บนึงนะผมไม่เน้นน้ำผมเน้นเส้นกับหมู
อันนี้คือหนึ่งคำ
อืม หมดไปแล้วครับหนึ่ง ลองน้ำใสบ้าง
ยังไม่ได้เข้าปากเลย อืม
น้ำใสนะครับ ชิมกัน อืม ไม่ต้องปรุง
ตอนแรกอะเราตั้งงบตั้งใจเอาไว้ให้สองร้อยเลยนะ
สองร้อยชาม
สองร้อยบาท
อ๋อ
สองร้อยชามกินยังไงอะ
หมดไปแล้วสอง
เฮ้ยมันเส้น
อืมเดี๋ยว อันนี้รีวิวอาหารหรือว่าแข่งกิน เส้นใหญ่ เส้นใหญ่น้ำใส
เราขอปรุงก่อน
อันนั้นเขาสายปรุงนี่ไม่ปรุงครับ อืม โอ้เส้นนุ่มเหนียวดีอ่ะ อร่อย ขอเส้นหมี่นะหมี่อยู่ไหนมะอยากกินหมี่น้ำตกอ่ะ หมี่น้ำตกไม่เอาน้ำใสนะกินอ่า
มีเหลืองเหรอ มีเหลืองมีขาว
หมี่นี่ หมี่น้ำตกนี่หมี่เหลืองก็เหรอ
มีมีเหลืองแต่มีเหลืองสิบบาทก็เลยไม่ได้สั่งเพราะว่า
อืม
เราจะกินแค่ก๋วยเตี๋ยวสามบาท อืออือ
เฮ้ยแต่ว่าหมี่ขาวนี่มันเหมือนไม่คำเดียวนะ
อืม
เหมือนนะเหมือน
มีขาวเยอะ
หมี่ขาวเยอะมาก นี่ครับ อืม เนี่ยหมูกระเทียม ผักชีเส้นน้ำ สามบาทครับ
เพราะว่าปริมาณที่เขาให้มาไม่แย่เลยนะแต่ว่าในเรื่องของเครื่องอ่ะอาจจะสู้ก๋วยเตี๋ยวชามละสามสิบสี่สิบไม่ได้
อืม
เพราะว่าอันนั้นอาจจะมีลูกชงลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องเข้าใจครับมันคือก๋วยเตี๋ยวสามบาทเนาะ
คือสามบาทอ่ะ จะให้มีลูกชิ้นเขาก็ไม่ไหวปะวะ
ใช่ ถ้ามีลูกชิ้นนี้เขาต้องขึ้นราคาแล้วครับ
ใช่อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้าบาท
ประมาณนั้น
โอ๊ย
ไม่ใช่ ก็ต้องขึ้นเยอะกว่านั้นดิ
แต่เส้นใหญ่เหนียวนุ่มมากเลยอ่ะ
ชอบเส้นใหญ่นะเส้นใหญ่มันนุ่มดีอ่ะ
ไอ้สามสิบไหม
หืม เส้นใหญ่เขาตัดออกมาเหมือนเส้นอูด้งเลย
มันเหนียวนุ่มมากเลยนะเส้นใหญ่อ่ะ
มือสั่นครับเริ่มไปต่อไม่ไหว
เรากินไวน์แล้วใจเราไม่ได้เอ้ยอย่าทิ้งหมูดิอย่าทิ้งหมูไม่ทิ้งหมู
แค่สิบชามก็พอแล้วผมอะ
เฮ้ยได้ไงแล้ว
พอละ
ไม่ได้ดิ
แล้วอันนี้เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเหรอ ทำไมน้ำมันขลุกขลิก
ดีนะไม่ดีนะตอนแรกกะจะสั่งอย่างละสิบไม่น่าไหวจะบอกว่าตอนเนี้ย
เข้าไป
สามโมงสามโมงยี่สิบ คือยังมีคนเยอะอยู่เลยนะคะตอนแรกอะเรามาตอนบ่ายโมงแล้วแต่ว่าคนแน่นร้านไม่มีที่นั่งเลย
ใช่
ซึ่งในเรื่องของรสชาติอะเขาคือก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยเจ้าหนึ่งเลยแหละและที่สำคัญคือมันถูกมาก
อืม
สามบาทบางคนกินแค่ห้าถ้วยหกถ้วยอย่างเงี้ยอิ่มละพอจบอย่างเงี้ย
ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยเออเนี่ยห้าถ้วยหกถ้วยเนี่ยคนปกติกินกันประมาณนี้แหละ
แปดเก้าสิบสิบชามละ ผมว่าผมน่าจะพอนะสิบชามเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย challenge อะ
คุณก็เอาให้ถึงสิบดิ
อย่าเพิ่งดิ
ผมสิบผมก็พอแล้วมั้งเออเออเอออืม เกรงใจคนรอบข้างด้วย
มันดันอะ
<laughs> มันดันมันดัน มันดัน มันดันทุลัง ครับผม
หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่คิว
หมดแล้ว ของผมได้สิบชาม
ของผมได้ได้ไง
เหนียว เจ็ดปะ
ยี่สิบชาม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ของทีมงาน
ยี่สิบชาม
อันนี้คือของทีมงานกินตรงกลางนี่ทีมงานกิน
ได้ตั้งยี่สิบชามนะ
ไม่ไหวจริงๆ อย่าดูถูกนะครับก๋วยเตี๋ยวสามบาทเนี่ยบางคนบอกว่าสบายๆมันไม่ใช่เลย
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวสาม บางคนแค่แบบโอ๊ยคำเดียวน้อยๆใครบอกน้อยต้องมาเพราะว่าเนี่ยคือสั่งมาแค่สามสิบชามแต่ว่า
ใช่ อืม ใช่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจริง limit ผมได้อยู่แค่สี่ถึงห้านะแต่นี้ผม
จริง
พยายาม พยายามอยากรู้ว่าตัวเองจะไปต่อได้ไหม
คือ อย่างคนปกติอะถ้าสมมติว่าสักแบบห้าหกชามอย่างเงี้ยโอเคอิ่มละหกชามเท่าไหร่สิบแปดบาท
ได้แค่นี้ ใช่ อืม
บ้าไปแล้วสมัยนี้กินก๋วยเตี๋ยวสิบแปดบาทแล้วอิ่มอะมีอยู่จริง
ใช่และอิ่ม มีอยู่จริงครับ
รสชาติดีเลยไม่แย่เลยนะคะแล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือคนของเขาเยอะ
รสชาติดีครับไม่แย่ครับผม อืม
ลูกค้าเขาเยอะมากนะยิ่งสักประมาณช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ยคนเยอะมาก
อืม เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเยอะ
ตอนนี้อยู่ที่สามโมงครึ่งค่ะสามโมงครึ่งเขาก็ยังมีลูกค้าอยู่บ้างประปรายนะแต่ว่าลูกค้าจะไม่แน่นเท่าตอนช่วงบ่ายๆเที่ยงๆอย่างนี้เนาะ
อ่า ใช่ฮะ ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่อยากมานะคะ
ใช่ฮะ
สามารถมาได้เลยตั้งแต่กี่โมงคะ
เขาเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงประมาณสักห้าโมงเย็น
อืม ห้าโมงเย็น ใช่
เนาะ
อยู่ถนนเส้นหลังปริ้นเนี่ยค่ะหรือว่าจะ
เป็น
search Google Map มาก็ได้ว่าก๋วยเตี๋ยวสามบาท
ครับก๋วยเตี๋ยวสามบาทครับผม
เจ้าเดียวในเชียงใหม่เลย ไปจ่ายตังค์กันนะคะ
เออเออเออ กลับไปฉันต้องทำ
กล้อง แป๊บนะ โอ้โห ขออนุญาตนะคะ
อันนี้คืออะไรมันคืออะไร
โอ้โหบิล มันคือบิลค่ะ ที่เขาขายวันนี้ค่ะ
อ๋อ
คุณคะ นี่นี่จะบอกว่านี่ขนาดเขาไม่ได้ทำบิลแบบทีละเมนูนะ
ล้น
อย่างของเราอะเราสั่งหกอย่างหกแบบใช่ไหมก็คือมีทั้งน้ำใส
อ่า
น้ำใสเส้นใหญ่น้ำใสเส้นเล็กน้ำใสมีขาวแล้วก็น้ำตกน้ำตกอีกสามอย่าง
เนี่ยเขาใส่มาแค่เก้าสิบแค่นี้เองนะเขาใส่มาแค่สับนี่นี่นี่
รวมทั้งหมด เหรอ
ใช่ ก็สามสิบชามไงเก้าสิบบาท
อ่าฮะ
เนี่ย
อ๋อเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ในบิลคือจะมีรายละเอียดแค่นี้แต่ดูความยาวของบิลแบบหางว่าว
เฉพาะก๋วยเตี๋ยวสั่ง
ยาวกว่าหางว่าวแถวบ้านมาฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยว สาม บาทนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เราจะไปที่ร้านไหนกัน ก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
and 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 action.